สับเนาะนะครับเพื่อน โอ้หนอก็ น่าจะโดนสับไปหมดแล้ว นี่มีหนอนึงนะครับเพื่อน นู่นเลย นี่อันนี้ไปตรงลืมแรงนะ นี่กอนี่ อันนี้น่าสนใจ เอ้าป๊อปคอร์น ดูป๊อปคอร์นนะครับ ดู สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้ก็ถือโอกาสดีนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ผ่านมาทางฮองเหมียงนะครับ หลังบ้านนะเป็นฮองเหมียงหลังบ้านอีกจุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็เป็น โค้งน้ำนะครับ โค้งน้ำแบบนั้นนะ น้อยคนนะครับที่ จะสนใจหรือว่ารู้จักฮองเหมียง นะครับฮองเหมียงโค้งนี่ก็มาจากนู้นนะครับ บ้านสวน ทะลุมาถึง แถวนี้ก็ทะลุไปถึงหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวมาวันนี้ก็พอดี ก็เลยมาพามาแวะชมหน่อไม้ว่าจะมีหรือเปล่า หน่อไม้ หลากสายพันธุ์ทีเดียวนะครับหน่อไม้อยู่ ริมนาเนาะ ก็พามาดูนะครับว่า จะมีหน่อมีอะไรบ้างหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็เดี๋ยวจะบอกคุณยายครับมา สับเนาะนะครับเพื่อน โอ้หน่อก็ น่าจะโดนสับไปหมดแล้ว นี่มีหน่อนึงนะครับเพื่อน นู่นเลย นี่อันนี้ไปตรงลืมแรงนะ ไปตรงลืมแรงหนึ่งหน่อหน่อเล็ก ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ ป๊อปคอร์นจะไป ป๊อปคอร์นลงเล่นน้ำแล้วนะ ป๊อปคอร์นจะไปนู่นเลยเล่นน้ำแล้วนะ ป๊อปคอร์นชอบมากนะเวลามา ไปไหนมาไหนก็จะชอบนะอันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็ไม่มี มีหรือเปล่าเนี่ยกอนี้ เฮ้ยน่าสนใจคืออะไร โอ้โห ส่วนมากก็จะโดน สับโดนหักไปหมดแล้วนะครับ นี่ก็ดูกอนี้โอ้โห ตอนช่วงฝนไหมเนี่ยครับเพื่อนอัวรัวเลยแหละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ ฮองเหมียงเพราะว่าฝั่งนั้นก็มี ก่อนหน่อไม้คือกันครับเดี๋ยวเราไปชมอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับถ้าเพื่อนๆเดินเลาะอีกฝั่งหนึ่งครับ นี่ก็จะเป็นมีหนออยู่เพื่อนเนี่ย แต่ก็หน่อไม่สมบูรณ์ หน่อหละแล้วนะ ปกติเดินมาก็จะอาจจะเจอเพิ่งเจอมิมนะบางที แต่ ต้อง เขาชอบอยู่ริมน้ำนะ นี่ครับ หาพึ่งหามิมนะเขาจะมาหาแล้วมั้งนี่ นี่ครับอันนี้เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ที่ปลูกไว้ครับอยู่ขั้นแท่หน้านะเพื่อน <coughs> เดี๋ยวพาไปเลาะอีก ปลาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่า มีนอมี อย่างบ่นอ นี่กอนี้น่าสนใจนี่กอนี้ กอนี้น่าสนใจเอ้าป๊อปคอร์น ดู ดูป๊อปคอร์นนะครับดูความดื้อของเขา กอนี้ก็ ละแล้วนะ โอ้ดูบรรยากาศฮองเหมียงนะครับเพื่อน บรรยากาศฮองเหมียงเด้อ สุดยอดอีหลีบรรยากาศฮองเหมียงนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็น ที่ปล่อยไก่นะครับ ที่ปล่อยไก่ของเรานะครับบรรยากาศฮองเหมียงสุดยอดไปเลย โอ้เดี๋ยวไปดูหน่อไม้กอนี้ก่อน น่าสนใจนะน่าสนใจได้เนี่ยกอนี้ กอใหญ่ กอใหญ่แต่หน่อหมดแล้ว นะ ก็คือ ฝนน้อยแล้วฝนหลาแล้วนะครับ มันก็เลยหมดนะเห็นแต่รอยปอก น่าจะย้ายมาแล้ว ครับ บ่ได้ค่อยได้มีเวลาเดินพาเพื่อนเดินมานะ นี่ครับ นี่ก็เป็นกอใหญ่อ๋อนี่ครับเพื่อน นี่มันจะเป็นจังซี่นี่ครับหน่อไม้ นี่ก็จะเหลือแบบนี้นะครับแต่ว่ามันไม่มีเพื่อนนะก็เลยไม่เอานะปล่อยให้เขาเจริญเติบโต ปล่อยให้เขาโตไป นะ ปล่อยให้เขาโตไป แล้วก็ <coughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นสะพานข้ามฮองเหมียงนะเพื่อนพามาชมนะ พามาชมสะพานด้วย นะครับ อันนี้ป๊อปคอร์นเล่นน้ำสบายใจเฉียบ มุ่นเลย ป๊อปคอร์นมานี่เร็วมา นี่เป็นสะพานข้ามฮองเหมียงนะเพื่อนๆอันนี้จะเป็นจากฝั่งที่นานะ ปึ๊บมานี่ นี่แล้วก็ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับ ถ้าเป็นนาไม่ใช่หน้าน้ำเนี่ยน้องพาวก็จะเดินลัดมานี่แหละนะ ก็ไปเป็น บ้านป้ากับลุงนะครับอยู่นี่นะ หาชมยากแล้วสะพานข้ามฮองเหมียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็น สิ่งที่หาชมได้ยากแล้วนะเพื่อน มีแม่น้ำนะแล้วก็เป็นสะพานแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศชนบทนะครับ ในท้องถิ่นนะครับเพื่อนก็ อยากให้เพื่อนๆได้รับชมนะบรรยากาศก็ ร่มรื่นนะครับ อันนี้เป็นอยู่หลังบ้านนะครับเพื่อนเนี่ยเดินทะลุ ป่าเขามานะครับเพื่อน ก็มีความพยายามนะที่จะอนุรักษ์รักษาไว้นะเพื่อน โดยผมก็ ตั้งปณิธานว่าจะไม่ตัดต้นไม้หรือเปลี่ยนแปลงสภาพพื้นที่โดยไม่จำเป็นนะครับเพื่อนนะ ก็เพื่อให้มี ความสภาพคงเดิมนะครับ เพื่อให้อยู่จนชั่วลูกชั่วหลานนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็จะเป็นน้ำเป็น ลำธารเล็กๆนะครับ ไหลไปทะลุจนถึงนู่นนะครับห้วยเสือเต้นนะครับ เป็นฝายลงไปนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับ อัปเดตให้เพื่อนฟังโอ้มีต้นหวายนะครับ ยายเถาเพื่อนปลูกไว้นะครับ ต้นหวาย ต้นหวายต้นหวายต้นนี้นะครับ นี่ครับปลวกเจาะบ่ครับ ปลวกน่าจะ เจาะนะต้นหวาย โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็พา เลาะชมกอไผ่ตามฮองเหมียงแล้วก็ เลยมาถึงสะพานฮองเหมียงนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มารับชมวันนี้ก็ เดินสนุกมานะครับ เลย มากับป๊อปคอร์นก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ก็เจอ นี่ครับดอกไม้ป่าก็มีนะครับนี่ครับ เพื่อนยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมมองมุมใหม่กับPrasert Th ด้วยนะครับ จะพาชมกิจกรรมดีๆ วันนี้ก็มีโอกาสมาเลาะฮองเหมียงก็เป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ชอบนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่มารับชมขอบคุณจากใจสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ